คุณไม่ใช่คนธรรมดา ฉันหวังว่าข้อความในวันนี้จะหนุนใจคุณให้เข้าสู่พระสัญญาของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณได้อย่างเต็มที่ พระเจ้ามีแผนการสำหรับคุณ และฉันอยากแบ่งปันประสบการณ์ของศิษยาภิบาลท่านหนึ่ง เพื่อช่วยให้คุณเดินตามเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้น ระหว่างการเดินทางไปเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ผมได้รับเชิญไปทานอาหารเย็นกับเพื่อนๆ ในค่ำคืนนั้น ดอกเตอร์เฮนรี่ แบล็กบี้ กล่าวว่า ถ้าคุณเชื่อฟังพระเยซู คุณจะทอดแห คุณจะได้ปลาที่อุดมสมบูรณ์และพิเศษที่สุดในชีวิตของคุณ ค่ำคืนนั้น พระเจ้าประทานความเชื่อลึกๆนี้แก่ผมว่า พระองค์ทรงทำสิ่งพิเศษผ่านคนธรรมดา ผมเข้าใจว่าพระวจนะนี้มีไว้สำหรับผม เราคือยาเว เราเรียกเจ้ามาด้วยความชอบธรรม เราฉวยมือเจ้าและรักษาเจ้าไว้ เราให้เจ้าเป็นเหมือนพันธสัญญาแก่มนุษยชาติ และเป็นความสว่างแก่บรรดาประชาชาติ อิสยาห์บทที่ สี่สิบสอง ข้อ หก ผ่านข้อพระคัมภีร์นี้ พระเจ้าทรงเรียกผมให้รับใช้พระองค์ตอนผมอายุเพียง สิบเก้า ปี และเพิ่งเชื่อได้ไม่นาน ฉันสามารถพูดได้อย่างมั่นใจว่า พระเจ้าองค์เดียวกันนี้ ผู้ทรงสร้างโลกและจักรวาลทั้งหมด ทรงเรียกทุกสิ่งให้เกิดขึ้น ได้ทรงเลือกคุณให้มีชีวิตที่พิเศษ คุณไม่ได้ถูกสร้างมาให้มีความฝันเล็กๆ และมีชีวิตเล็กๆแน่นอน ทุกอย่างเริ่มต้นจากเล็กๆ แต่ภายใต้พระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ สิ่งเหล่านั้นจะเติบโตขึ้น พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งชีวิตและการทวีคูณ และฉันรู้ว่าพระองค์ต้องการใช้คุณเพื่อสำแดงชีวิต ความรัก และฤทธิอำนาจของพระองค์ออกไป ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองธรรมดา ฉันมีข่าวดีสำหรับคุณคือ โดยการเดินกับพระเจ้า คุณจะก้าวเดินไปในสิ่งที่พิเศษ คุณคือการอัศจรรย์